เธอทำเราไว้หนักกว่าที่เธอเป็นอีก ฉันแย่กว่าที่เธอเป็นเยอะ ตอนที่เวลาเธอทำฉันนะ
อืม
เธอจำไม่ได้หรอกพ่อขอโทษ อโหสิกรรมให้พ่อนะ จบ โอ้ยเศร้าจังเลยอ่ะพี่อ่ะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
พ่อปู่ขุนศรี
ผ่านพ่อปู่ขุนศรี
ให้ข้าพเจ้าบูชาได้ถูกต้อง
ให้ข้าพเจ้าบูชาได้ถูกต้อง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมีใครเข้ามาแทรกถ้าชีวิตของตัวเองดีขึ้นตามลำดับโดยแก้กรรมไปเรียบร้อยแล้วพี่จะอโหสิกรรมให้ไหม
ให้ค่ะ
ให้ใคร พูดเอง พี่แก้อะไรให้ใครอ่ะ
เจ้ากรรมนายเวร
ให้เขาไหม
ให้
จากใจไหม
จากใจ
อโหสิกรรมในใจไปผมเขาจะดู ดีมาก เขาบอกว่าขอบคุณ เขาเสียใจกับที่ทำเป็นอย่างเงี้ยแต่ เวรกรรมมันต้องชดใช้ด้วยเวรกรรมมันต้องชดใช้กัน
ค่ะอันนี้เข้าใจ
เธอทำเรา เราก็ขอให้เธอเป็นแบบที่เธอทำเราไว้ เพราะไหนไม่ต้องยุ่งเธอทำเราไว้หนักกว่าที่เธอเป็นอีก ฉันแย่กว่าที่เธอเป็นเยอะ ตอนที่เวลาเธอทำฉันนะ
อืม
เธอจำไม่ได้หรอก แต่ฉันนะยังไม่ได้ไปเกิดฉันก็มาอยู่กับเธอ
อืม
ให้เธอเป็นอย่างที่ฉันเป็นแค่เนี้ย เหนื่อยพอแล้วเราพอให้แล้ว พอให้หนุ่มคนนี้นะเขาบอกเขาพอให้ผม เขาดีใจได้เจอผม ได้มาเจรจาได้มาแบ่งบุญแล้วก็มาบอกทางสว่างให้ขอบคุณผมขอบคุณพี่เจ้ากรรมนายเวรของพี่คนเดียวนะเสียเสียเดียวไม่มีอะไรมากปางก่อนอ่ะ นี่เห็นไหม เขาลองให้เนี่ยมันมาข้างในอะพี่นะเขาบอกเลยว่า ฟังไว้นะว่าทำอะไรเขาขอโทษนะขอโทษเขาในใจไว้ด้วยนะ ปางก่อนอ่ะ เป็นลูกสะใภ้ฉัน แล้วก็บอกว่าพ่อ เอาข้าวสารในโรงสีมา เอาผักที่พ่อปลูกไว้มาเพราะเมื่อก่อนเขาไม่มีเงินใช่ไหมเขาเอาของกินแลกกัน เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวลูกอ่ะ เดี๋ยวนาดพี่ชื่อนาด เดี๋ยวนาด จะเอาไปให้ คนเนี้ย ไปทำตรงนี้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวพอแลกเป็นอัดเป็นเบี้ยอะไรมาน่าจะมาคืนพ่อแต่ นาดได้มา น่าเก็บไว้ใช้ในครอบครัวส่วนตัว พ่อก็ไม่อยากทวง แล้วก็เอาของพ่อไปอีกไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆชาติหน้ามีจริง พ่อไม่ได้แช่งนาคแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองพ่อเนี่ย เขาก็ลงโทษไง ให้ชาติหน้ามีจริงเกิดมาเนี่ย ดีก็ไม่ต้องดี แต่ให้มีข้าวกินมีที่อยู่ มีคนรักเยอะ แต่ เนี่ย สูงแล้วดีแล้วจบ ตกมาซะรับกรรมบ้างที่เคยทำเอาไว้จบแค่นี้แก้กรรมไป ไม่ต้องรู้ว่าฉันชื่ออะไรอโหสิกรรมให้กันแล้วนะ
ค่ะ
พ่อขอโทษ อโหสิกรรมให้พ่อนะ จบ โอ้ยเศร้าจังเลยอ่ะพี่อ่ะ เศร้าพี่เนาะรู้สึกกันดูดิ จับมือผมดีใจด้วยเคลียร์แล้ว จบแล้วพี่จบ
คุณค่ะ
เฮ้อ
เรารู้สึกว่ามันเหมือนมันมีอะไรติดเพราะว่า
แป๊บหนึ่งพี่บุญนี้นะผมนะอาจารย์ต่อนะขอแบ่งให้บุญที่เนี่ยช่วยพี่เขาคลี่คลายช่วยเจ้ากรรมนายเวรของพี่เขาหลุดพ้นกันบุญนี้ขอแบ่งให้เจ้ากรรมนายเวรนะผมไม่แบ่งให้พี่นะ
ค่ะ
ของใครของมันนะ
<laughs> ค่ะ
ผมก็แบ่งให้เจ้ากรรมนายเวรผมนะ
ค่ะ
ลูกพี่ ผมแบ่งให้นะบุญนี้นะพี่แบมือเอ้ยประกบมือผม
บุญที่มีทั้งหมดนี้ก็ขอแบ่งให้เจ้ากรรมนายเวรของอาจารย์ต่อทั้งหมดเลย
บุญเฉพาะของผมพอไม่ต้องเอาของพี่เดี๋ยวพี่บุญหมดคือบุญที่พี่แบบผมช่วยพี่ไปต่อไปแล้วถ้าพี่ดีขึ้นพี่มีความสุขขึ้นเนี่ยเป็นบุญที่ผมได้มาจากพี่ตอนนี้ให้เจ้ากรรมนายเวรผมนะให้นะ
ค่ะ ให้หมดเลยค่ะ
จบ